สวัสดีครับพบกับเตอร์ Car Freedom นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผมเจ้า Porsche Cayenne นะ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Platinum Edition นะฮะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผมเราไปติดตามมาเลยครับ สำหรับเจ้า Cayenne นะครับผมเป็นเวอร์ชันพิเศษนะ เป็นเอ่อรุ่นเวอร์ชันเอ่อ Premium Edition นะครับผมเป็นเวอร์ชันพิเศษในไทยนะครับ ก็คือ Porsche เนี่ยเอ่อได้เปิดตัวยนตกรรมนะครับ Sport เอส ยู วี นะสำหรับ Porsche Cayenne เวอร์ชันพิเศษนะครับ ซึ่งงานออกแบบเนี่ยจะผสมผสานด้วยความเรียบหรูนะฮะสง่างามนะฮะจากสีพิเศษนะครับผม Satin Platinum นะครับผมสำหรับเวอร์ชันพิเศษ Platinum Edition โดยจะมีให้เลือกเนี่ยให้เลือกสรรตามความต้องการเลยนะสำหรับเอ่อที่เป็น Cayenne นะครับ e-Hybrid นะซึ่งครอบคลุมถึงรุ่นตัวถังคูเป้นะแบบ coupe ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่หกล้านหกแสนบาทนะฮะสำหรับ Porsche Cayenne Platinum นะฮะ Edition นะรายละเอียดภายนอกนะฮะสำหรับกระจังหน้าเนี่ยเออได้รับอากาศในแผงกันชนหน้านี่มาแบบเต็มๆกระจังหน้าค่อนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีตัวอักษร Porsche นะครับรวมอยู่ในแถว แอล อี ดี เรืองแสงคาดยาวด้านท้ายรถนะฮะตาสัญลักษณ์เฉพาะรุ่นนะครับผมล้อเนี่ยเป็นล้ออัลลอยนะฮะมาตรฐานขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วขนาดใหญ่นะฮะลาย อาร์ เอส Spider Design นะครับเอกลักษณ์พิเศษสำหรับ Platinum Edition นะฮะทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจสีพิเศษดังกล่าวนะฮะในส่วนของปลายท่อไอเสียเนี่ยแบบสปอร์ตออกคู่เลยนะครับผมและกระจกมองข้างเนี่ยเน้นความสปอร์ตดุดันด้วยสีดำนะเข้ามาในห้องโดยสารกันบ้างนะครับห้องโดยสารเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชิ้นผลงานดีไซน์ชั้นเลิศเลยนะด้วยสายเข็มขัดนะครับนิรภัยสีเคยอนนะครับสีเทาเคยอนและแผงปิดประตูอลูมิเนียมนะแบบปัดเงานะครับประทับตรานะครับสัญลักษณ์ Platinum Edition นะฮะให้ได้สัมผัสถึงความหรูหราพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับผมชิ้นงานภายในสี silver นะครับสำหรับ Porsche Cayenne e-Hybrid นะครับเอ่อจะมีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะจับคู่กับมอเตอร์ สามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์พร้อมรับคำสั่งซื้อแล้วนะครับในราคาอยู่ที่หกล้านหกแสนบาทนะก็สำหรับตัวนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับเอ่อสีที่เป็นเอกลักษณ์คือสีดำนะก็จะเพิ่มความดุดันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็เริ่มกันที่หกล้านหกแสนบาทขึ้นไปนะก็แล้วแต่คุณจะ config เพิ่มนะครับแล้วแต่จะติ๊ก option มากน้อยแค่ไหนอาจจะต้องเพิ่มเงินขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ coupe นะครับแล้วก็แบบเอ่อไฮบริดนะก็ coupe เนี่ยหลังคาก็จะดูสปอร์ตขึ้นหลังคาด้านหลังก็จะเอ่อมีการลาดลงมานิดนึงนะครับก็เพิ่มความสวยงามก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะสำหรับการเลือกซื้อเลือกจำหน่ายก็มีทาง Porsche ในบ้านเราก็มีนะครับเอ่อในศูนย์เอ่อ เอ เอ เอส นะครับก็สามารถให้บริการได้หรือไม่ตามเกมมาร์เก็ตทั่วๆไปนะครับที่เขาขาย Porsche อยู่รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เอ่อคนไทยชอบนะครับ และได้ความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ เอส ยู วี เจ้า Cayenne คันนี้นะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะฮะ จะเป็นอะไรนะครับ จะรถจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ จะเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้แบบไหน ฝากติดตามมาไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้เตอร์ Car Freedom สวัสดีครับ